สวัสดีค่ะ พี่เล็กสุภาพรพาชื่นนะคะ รับผิดชอบด้านงานขาย ตำแหน่ง Key Account Manager จากบริษัท Leo Global Logistics จำกัดมหาชน เส้นทางสู่ GLX Talent ใน part นี้ เราจะมาทำความเข้าใจและเรียนรู้วิธีการจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการค้าในประเทศไทยกันค่ะ เมื่อน้องๆเริ่มต้นทำธุรกิจการค้า เรื่องที่สำคัญที่สุดคือความน่าเชื่อถือ ทำอย่างไรให้ธุรกิจของน้องๆ ได้รับการยอมรับและเป็นที่น่าเชื่อถือจากคู่ค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ ใช่เลยค่ะ เราต้องให้หน่วยงานราชการเข้ามารับรององค์กรของเรา นั่นก็คือการไปจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการค้ากับกระทรวงพาณิชย์ ก็คือการจัดตั้งบริษัทของเรานี่เองล่ะค่ะ ในการจัดตั้งบริษัท เราแบ่งได้เป็น สี่ ขั้นตอนนะคะ สี่ step ง่ายๆ ขั้นตอนแรกคือการก่อการ เป็นช่วงของการวางแผน ขั้นตอนที่สอง คือการจัดเตรียมข้อมูล จัดเตรียมเอกสารต่างๆ ขั้นตอนที่สาม คือขั้นตอนการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการกับกระทรวงพาณิชย์ และขั้นตอนสุดท้ายคือการลงมือทำหรือการประกอบการนั่นเอง ในขั้นตอนแรกคือขั้นตอนการก่อการนะคะ ขั้นตอนการก่อการคือขั้นตอนที่เราจะทำการคิดวางแผนการทำธุรกิจ เริ่มตั้งแต่ว่าเราจะเปิดบริษัททำอะไร ใช้ชื่อบริษัทว่าอะไร มีสถานที่ประกอบการตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็จะใช้เงินทุนในการจดทะเบียนเท่าไหร่ จะมีจำนวนหุ้นมีผู้ถือหุ้นทั้งหมดกี่รายนะคะ เมื่อน้องๆวางแผนขั้นตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ขอให้น้องๆเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ให้เข้าไปดำเนินการจองชื่อนิติบุคคล ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ น้องๆควรคิดชื่อนิติบุคคลไว้ประมาณ สาม ชื่อ เมื่อน้องๆได้ลงทะเบียนขอจองชื่อนิติบุคคลในระบบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วเนี่ยกรมจะทำการตรวจสอบว่าชื่อธุรกิจของน้องเนี่ยไปซ้ำกับบริษัทใดหรือไม่ มีความหมายใกล้เคียงกันไหม ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือไม่ กรณีที่ชื่อของน้องที่ขอจองชื่อไว้เนี่ยผ่านการอนุมัติ น้องจะได้รับใบจองชื่อจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เมื่อน้องได้ใบจองชื่อมาแล้วเนี่ยน้องต้องเร่งดำเนินการจัดทำหนังสือบริคณห์สนธิยื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะลำดับที่สอง เป็นขั้นตอนของการเตรียมข้อมูลและเตรียมเอกสารสำคัญที่จะใช้ในการจดแจ้งจดจัดตั้งบริษัทกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ ในขั้นตอนนี้สิ่งที่น้องๆจะต้องทำคือการเรียกประชุมกับคณะกรรมการผู้ถือหุ้นทั้งหมด กับกรรมการทั้งหมดนะคะ และก็ผู้ก่อการทั้งหมดจะต้องทำหนังสือเชิญประชุมอย่างน้อย เจ็ด วันล่วงหน้า และจัดให้มีการประชุม จัดให้มีการบันทึกการประชุมในการประชุมจัดตั้งบริษัท สิ่งที่น้องต้องทำก็คือแจ้งวัตถุประสงค์ให้ทราบ กำหนดข้อบังคับถ้ามี กำหนดตรายางบริษัท ถ้าน้องต้องการให้บริษัทมีตราสำคัญของบริษัท หรือที่เราเรียกว่าตรายางนะคะ และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงการตั้งคณะกรรมการหรือกรรมการผู้จัดการสำหรับการบริหารจัดการองค์กร ในปัจจุบันนะคะ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า เปิดให้ผู้ประกอบการสามารถยื่นจดทะเบียนหนังสือบริคณห์สนธิ ยื่นขอจัดตั้งบริษัท และยื่นขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ในวันเดียวกันได้ทันทีเลยค่ะ ลำดับที่ สาม การจดทะเบียนธุรกิจการค้า เราสามารถทำได้ สอง ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ หนึ่ง คือการยื่นเอกสารทั้งหมดต่อหน่วยบริการจดทะเบียนธุรกิจการค้า ขั้นตอนที่ สอง คือการจดทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนการประกอบการหลังจากที่น้องๆจัดตั้งบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องๆก็สามารถเริ่มประกอบการธุรกิจตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งบริษัทได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การจดทะเบียนการค้าไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ พอเราดำเนินธุรกิจมาถึงขั้นตอนนี้มีใบประกอบธุรกิจกันเรียบร้อยแล้ว น้องๆสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจการค้าระหว่างประเทศได้ พบกับ GLX Talent ในคลิปหน้า มีเรื่องน่าสนใจให้น้องติดตามอีกมากมายเลยค่ะ